โอ้มันเดินแบบนี้มันเดินแบบนี้
หืม เดินแบบนี้
ดู ดึกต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 ึก
เออ
เนื้อจะเอาถ่ายเอง
อืมอ่ะถ่ายถ่ายถ่าย
กระจกเอก ถ้าเปิด
มีเพลงตลอดเลย
ไป
ติด คนละ416 บาท
อืมโอ้โหถ่ายถ่าย ถ่ายถ่าย
มันเดินแบบนี้นะ
แล้วขึ้นได้ไหมเนี่ย
เออนู่นน่ะขึ้นได้แล้วมันขึ้นตรงนู้นน่ะ
นกกระจอกเทศจ้ะ
ไอ้หลุมอีก
ตัวอะไรลูก
ไอ้หลุม
เออ
ไม่รถมันเตี้ยด้วย
ถ่ายสิลูก
อย่าชนลูกมันนะ
โอ้ยดูดูดิวิ่งถ่ายสิลูกถ่ายสิเอ้ยดูดูดู น่ารักจังเต็มเลย
เฮ้ยมีตัวนี้ด้วย
ดูดูดูไม่กลัวด้วย ไม่กลัวด้วยไม่กลัวรถด้วย
เฮ้ยมีลูกด้วย
แก่หมดแล้วที่
เออนี่ก็มีลูกๆอ๋อแต่ลูกเขาจะเป็นอย่างนี้เนาะนี่ลูกเขาเนาะ
แก่ก็มี อืม อืมฮึ
ดูสิเต็มเลย
แม่ดูกล้องดิบินดิเต็มเลยเต็มจอเลย
เออ
กดวิดีโอให้ลูกเลย
โอ้โหคอตังงอย
ลูกเปิดเองได้
มาอีกแล้ว
เฮ้ยมีตัวนิ้วด้วยโอ้โห ตังงอยขอ โยกไงมันคือโยก อุ้ยมีหมาผ่านมาด้วย
ม้าลายด้วยเหรอลูกม้าลายด้วย
เฮ้มาขอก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  อย่าเปิด อย่าเปิดเขาบอกให้เปิด
ไม่เปิดไม่ให้เปิด
ไม่เป็นไรลูก ไม่เป็นไร
ไม่เปิด เขาบอกจะเปิดก็จบ
เฮ้ย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วน้อง มาแล้วน้อง มาแล้ว อันนี้คือตัวอะไรเขาเรียกว่าตัวอะไร อ๋อนี่ไงเขาไปจับปลามากินเหรอหรือเขาเอาปลามาให้ เนี่ยไปเอาปลามากินกันใหญ่เลย นี่ดู อ๋อที่เก็บอาหารเนาะ
โอ้กินน้ำใหญ่เลยเหรอมันจะลงน้ำเหรอ
เออ นกอะไรวะเนี่ย
เออนกอะไรอ่ะ คุณนั่นไงยีราฟ อ่ะมินหันมาหาแม่เร็ว มิน หันมาโอเคยิ้ม บ๊ายบาย
Wow. Wow.
จะงอยคอย
ฮะ
จะงอย
อูดอูดดูอูดเคยเห็นอูด
ถ้าไม่มี อุ้ยตัวนู้นไม่มีอ่ะตัวนี้ ที่มันไปหาพ่อ
เขายังเด็กอยู่ไหมลูก
ใช่ มันติดมันเหรอมันแกะมันอยู่
อืม
เขาเรียกว่าเขียวเอื้องลูก
ดีกว่า ดีกว่า เขาเขียวเนาะเขาเขียว
เอาทำอะไรกันอะ
นี่ไง อูฐนอก
เนี่ยอากาศเนี่ยน่าเดินเที่ยวเนาะไม่ร้อนเนี่ย ตูดใหญ่ใหญ่
เนี่ยเขาก็ ที่จริงมันก็ต้องบินไปบ้างแหละมันก็กลับมานะ
ไปก็กลับมาเพราะว่าข้าวปลาแหล่ง
เออ
หยุดหยุด
เพื่อนพี่น้องเขาอยู่นี่
ป๊าป๊าหยุด
นั่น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 
ตัวไหนลูกตัวไหนตัวนี้อ่ะ
เก๋าเก๋า
มันเก่าไง
เก๋า
เก่าเนี่ยนะ
พี่เก๋า
เออ
พี่เก๋า
ถ้าเปิดปุ๊บมันจะไล่จิกเลยเนี่ย
อืม
จิกลูกตา
นุ่ม
ดูแข็งแรง
อยากจับมาบินเหรอ อยากจับม้าเนาะ
มันก็ดีดเอาดิ
ลายสวยมากเลย
อย่างเงี้ย
เดินตามรถเราบินดูดิ เดินตามรถเราใหญ่เลยอ่ะ แป้นแป้น
เนี่ย
เออ
เดี๋ยวห้ามเปียกตีนมัน มันจะมีน้ำลายอยู่ข้างในเหรอ
ว่าไงเพื่อนเนี่ย นั่นนะเป็นฝูงเลย
ไหนถ่ายดิ โอ้ย
ถ่ายได้เปล่า
เห็นหรือเปล่าเห็นแต่มือหนูอ่ะ
เต็มเลยยีราฟ
เดี๋ยวเราให้ลูกถ่ายรูปเรานะเดี๋ยวเราลองแล้วให้ลูกถ่ายให้ลูกถ่ายนะดูดิฝีมือการถ่ายเขา
อืม เขาห้ามลงไงเพราะว่ามันอันตรายลูก
สัตว์ มีสิทธิ์ สัตว์มีสิทธิพิเศษบนถนน
หนูอยากป้อนข้าวให้มันอ่ะ
มันไม่ได้ลูกมันไม่ได้
ยังหนูยังไม่ถึงยังไม่
ป้อนไม่ได้
ถึงที่ลงไง กี่ตัวนี่หนูนับดิ ตัวหนู
1 2 3 4 5 6
Wow.
เออหกตัวถูกต้องแล้ว เห็นอยู่ตรงนั้นอีกตัวหนึ่งใช่ป่ะ
Wow.
ไอตัวอ้วนนี่ป่ะบังอยู่
นี่ไง
อ่ะ เฮ้ย
ตัวใหญ่มากเนี่ย
7 7 ตัว
เหมือนเราอยู่เหมือนเราขับมาในป่าจริงๆเลยเนาะ
อืม
เฮ้ยกวางน้อยอิมพาลา แบ็คบัค นิก นิกไกนิกไก
นินไก
ขี้แตก
<laughs> นิกไก
<laughs> แบ็คบัค
อุ้ยนู่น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 เป็นฝูงเลยนู่นเขาอยู่ด้วยกันนู่นน่ะ
อิมพาลากวางป่า อืม
นู่นบ้านคน เฮ้ยเหมือนเราอยู่ในป่าเลย ตัวเผือก
ขี้แตก
นี่
เอาตัวขาวอ่ะ
ตัวนี้ก็สวย
ตัวนู้นก็เผือกอะ
เออ
เผือกเหมือนกัน
โอ
เนี่ย้
นู่นนู่นนู่น
ดำดำต้มตาลตาล
นินขาวสวยจังไอตัวนินไกอ่ะแบบ
อยากกินเห็ดจังเลย
ธรรมชาติมาก
ธรรมชาติธรรมชาติของแท้
โอ้โหนอนเต็มเลยเนี่ยนอนกินอยู่เนี่ย
แม่
อุ้ยน้องน้องน้องมาแล้ว น้องมาแล้วเดิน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 
ไหนอะน้องอะ นี่ไงน้องเจอแล้ว
ไปไหนกัน
เดินไปไหนกันดูดิพากันเดินใหญ่เลย
ไปเที่ยวไหนกันเนี่ยโหแกงหางลิกกริกกริกเลยสบายใจไม่มีเสือมากิน
เออ อารมณ์ดีไง เออเออ
มีเตือไหมอ่ะ
ไม่
มีลูกยังไม่ถึง
ตูดเขาสวยนะดูดิดูตูดเขาดิเป็นขนเป็นไอ้นี่เลยอ่ะ
เป็นปูปูเลยอ่ะ
ไปไหนกันแก๊งนี้โอ้โ
เออแก๊งนี้น่ะ
โอ้ตามเราไปเหรอ
ห ไปไหนกันลูก
กี่ตัวในแก๊งนี้หกตัว
เยอะเลย
มากเลย
ควายป่า
อืม
อันนี้คือกระทิงไม่ใช่เหรอน่าจะเป็นกระทิงนะ
เออกระทิงที่เขาขวิดกันอะใช่ปะ
ใช่กระทิง
อืม
กระทิงนั่นแหละเนี่ยอ่านชื่อ
ไม่เห็นเลยอ่ะ
อืม
มัน
นั่นน่ะตัวนั้นเขานอนอาบแดด
อือหือนี่มากินหญ้ากับกวางเลยเนี่ย
เออ แม่เขาใจกินนะอยู่กับเด็ก แย่งเด็กกินเลย
อืม
โอ้อยู่ ไม่แล้วไปหาเสือกัน หนูจะหาไปเสือ ไป
ก็ไปเรื่อยๆไงรู้แล้วหนูไปถ่ายอะไรหนูถ่ายมือป้าทำไมอ่ะ
เห็นไหม
อืม อันนี้ตระกูลวัวหลายสีเหลือเกินเออ
เออมีลูกน้อยนั่นน่ะกินนมเห็นไหม
ใช่ใช่
ลูกเขากินนมนั่นน่ะ
อืม
โอ้ยเขาสวยมากเลยอะ
ไป กัน
อย่างนี้
สง่าใหญ่มากเลย
หนูต้องหาไปดีบวี
อืมแกงนี้อาบแดดเหรอ
เอออาบแดด
เออ
แล้วทำไมเขาปิดไอตัวสตาร์ทดิ
ปิดแล้วทำไมมันยังติดอยู่ อืมเนี่ย
นะหน้า
อุ้ย
มันน่ากลัวมากเลยอ่ะ
บรรยากาศดีนะดูดิแบบสวยเนาะดูดิดูท้องฟ้าถ่ายท้องฟ้า
อืมอืม
น่ารักที่สุด
เนี่ยอาบแดดกันสบายใจเลย ไม่มีเสือมายุ่งวุ่นวายชีวิต
อืม สวยมากเลยดูดิไม่อยากขอ
อืม
สวยเนาะตัวนี้สวยจัง
ใช่อือ
อืมท้องฟ้า
แม่ไปแล้ว
ไปแล้วนี่ไง
ไปให้มันถึงทาง
แม่
อืมต้องเขาถ่าย
หันหน้าเราหันหน้า
โอ้นี่วัวครับเนี่ยวัว
เอ๊ะ
น่าจะตระกูลวัว
ซาฟารีเวิลด์
ที่พี่มาสวนสัตว์แม่
วัวแดงดมดม
ซาฟารี
โอ้โหเขา
โอ
สมบูรณ์มาก
้ ใช่เมื่อวานลาคุณครูแล้วบอกเขาเลยบอก
อืม
ว่าจะมาสวนสัตว์
ดู
อ่ะดูอ่ะให้แม่ไปดูอ่ะ
ร้องด้วยวูวูด้วย ไปไหนกันนี่ฮะ
เออ เนี่ยเขาพากันไปไหนเนี่ย
แหมเขาฮะไปไหนกันเนี่ยฮะ
พากันเดินไปไหน
เลอะเลอะ
อืม
เดินเต็มเลยเดินไปไหนกันเนี่ย
แม่ไปนั่งข้างหลังดีกว่าบิน วัวแดงไง เออเขาพากันไปไหนไม่รู้
เขาไปดูคอนเสิร์ต
ไปดูคอนเสิร์ต
เออ นี่ไง
ร้องวูวู
คอนเสิร์ตพี่เสือมา
อ๋อ เออเขาพากันไปไหนวะดูดิ <laughs>
เนี่ยคอนเสิร์ตพี่เสือมาเขาจะไปดูคอนเสิร์ตกัน
เออเออ
ถ้าตามตูดกันดีจังเลยดม
เออ
แม่
ตูดกันไม่ได้
ดูน้องฉันดิจอมากเลยเป็นสูงเลย
เนี่ย
นี่ถ้าช้างมายกรถทำไง
<laughs> ช้างยกรถ มาแล้วบินมาแล้วนั่นน่ะมาแล้ว มาแล้ว
มันจะขี้แตกแน่ๆ
มาแล้วมาแล้ว เยอะ
ยกไปเลย
อ่ะให้แม่ดูชุดดีเท่เปล่า
มีกระเป๋าด้วยจ้า
มีกระเป๋าด้วย
มาละสองเสือได้มาละ
นี่มาแล้วสองเสือ มาแล้ว
สองเสือมาละ
มาแล้ว เฮ้ย
โอ้โห เขา
สวยนะ อันนี้ตัว450
ไม่ให้มาหรอก ไม่ให้ไปหรอก ไม่ให้น้องปลาไปหรอก
ได้ นี่ฝั่งนี้ลูก
ใช่
ฝั่งนี้
เต็มหมดสัตว์
ไม่ปล่อย
จ๋า
ไม่ให้หรอกไม่แบ่งหรอก
อืม เขาไปได้ใช่ไหม
ไม่แบ่งน้องปาล์มหรอก
ได้
อ่า
ไม่ได้ก็บีบแต่
อืม
อันตรายแล้วครับนะฮะสัตว์กินเนื้อ
เออใช่ ใช่
ก็มาดูกันนะครับ
เฮ้ย
มีตัวอะไรบ้าง
ตัวอะไรบ้างนะ
เข้าเขต
ตัวอะไรอันนี้ห้ามลงรถ
ไม่ให้มาหรอก
ใครล่ะลูกเขาไม่มาหรอก
ใครเขาจะมาเหรอลูก
ห้ามเปิดประตูเด็ดขาด
อืม
ห้ามเปิดประตูเด็ดขาด
อ๋อนี่ไงพวกเสือสิงโตไง
อันนี้พวกเสือสิงโตแล้วครับนะแต่ไม่เคยเจอว่า
อืม ใช่ออกมาออกมา
สิงโต เหรอ
ออกมาเขาห้ามลงรถ
ห้ามลงรถเด็ดขาดนะฮะนี่เจอละ
อุ้ยนี่ไงตัวเล็ก
<laughs> ตัวเล็ก
มีละเจอตัวเล็กแล้วเนี่ย
เล็กจิ๋ว
อ่า
เขตเสือ
โอ้นี่ไงเสือสิงโต
เขตสิงโตเจอแล้วตัวจริงนี่ไง
เนี่ยสิงโต
โอ้ตัวจริงเจอละ
นี่เหรอตัวจริงอ่ะ
เป็นป่า คนละเรื่องกับเขาเขียวเลยนะ
อย่าน้ำมันหมด <laughs> เข็นนะ
เออทำไมไม่เติม
นะฮะไปแล้วครับ
อุ้ยมีผีเสื้อด้วยอ่ะ
อ่าถือให้แม่หวานดูด้วยนี่ไงเยอะแยะเลยเสือสิงโต
ไหนเสือ
ไม่ให้มาเห
นี่ไง
เจอยังเสือ
รออ่ะ
อ่ะให้แม่เขาดูด้วยเนี่ยให้แม่ดูด้วย นี่ไงเสือ
มีผีเสื้อด้วยนะ
อ๋อเสือนอนอยู่ตรงนี้เลย
เนี่ยนอนอยู่
โอ้ยนอนแบบนั้นเลย
ไม่เขานอนน่ะ นอนอยู่
เว้ย น่ากลัวว่ะ
นอนอยู่
โอ้โหเสือ
ไม่หลับอนุญาตให้เข้า
อืม
เฮ้ยนี่ตัวจริงเลยครับท่านผู้ชม
โอ้ยนี่
นี่ฮะ
เต็มเลยดูตัวนั้นนอน
โอเคนี่เสือ
เขาอ้วนท้วนทุกตัวเลยเนาะ
มันอยู่ทางโน้นหมดเลย
อืม อ้วน
อ้วนตึบเลย
อืมเนี่ยอ้วนเหมือนเนี่ย
ไม่ใช่
เออจับบินอุ้ยดูนอน ดูเขานอน
โอ้โห
โชว์โชว์อีโปเลย
โอ้โห นี่ฮะ
ไม่ตกใจชินแล้วไง ซูมไปตัวนู้นไปตัวนู้นนอน
อ๋อ
ตัวนู้นนอน
นู่นเหรอตัวนู้นอ่ะที่มันนอนอยู่ตรงนั้น
โอ้โหนั้นท่านอนสุดยอดเลย
เหมือนหมาตัวนั้นอ่ะที่เราถ่ายกันอ่ะที่อยู่ที่บ้านอ่ะ
อันนี้เสือลูกเนี่ยเสือหนูเคยเห็นไหมที่สิงโตตัวเมียลูกนี่
เสือ
หนูอยากไปหาที่
สิงโต ไม่ใช่เสือ
เออนี่สิงโต
เอาหนูดิเนี่ยดูดิ
ใช่
หนูอยากสิงโตอ่ะ
สิงโต
นี่เสือ
เอากระจก
เยอะเนี่ยเต็มเลย
น่ากลัวเอา
อันนู้นโชว์อีโปเลย <laughs> อีโป หนูอยากไปหาสิงโตอ่ะ
ได้ดูใกล้ๆเลยเนี่ย ไปไม่ได้ลูกเดี๋ยวมันกินเนี่ยตัวขนาดนี้กินได้เลย
อยู่ใกล้มากเลยอ่ะ
หนูอยากหาไปสิงโต
ปิดแอร์นะ
หนูชอบต่อย
อย่าเคาะลูกเดี๋ยวเขาตกใจ
เขาตกใจลูกเขานอนกันอยู
เดี๋ยวเขาก็โจร่ใส่อยู่ อันตรายรู้เปล่า
ตัวใหญ่เนาะอ้วน
ตัวจริงใหญ่มากโอ้โห
เออ
ซาฟารีเวิลด์เสียงแล้ว
กด แต่
รถเสียกำลังกดบีบแต่
โอ้
ได้ยินเสียงเสือร้องแล้วครับ
ฮะ
เดี๋ยวน้ำมันหมดเขาก็มาลากเองอะ
ตรงมีนบุรีอ่ะคูบอนอ่ะ
ขับไม่ดีหลงนะ
ทางแม่งซอกแซกซอกแซก
ทางซอกแซกมากเลย
ตรงใกล้จะถึงอะเกือบหลง ตรงหาดไทยราชอะตรงบ้านตรงที่พี่อ้อยอยู่อะใช่ปะ
เอาไปไหน
เบงเสือเขตเสือเบงกอ
อังกอร์
เป็นป่าจริงๆเลยอะดูดิ
เบงกอ
อังกอร์
อันนี้คือป่าเลยครับเป็นป่าเลย
แม่ขา
ครั้งแรกที่มาที่ ซาฟารีเวิลด์
เออดูโดนไม่อยากดูแล้วดูแล้วแบบโหยเศร้าใจอะ มี
คือเสือเบงกอว้าวนะฮะตัวใหญ่มากนะฮะ นอนกันเรี่ยราดไปหมดโอ้โอ้
อุ้ยอุ้ยนั่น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 กระโดดเล่นกันนั่นเล่นกันเล่นกัน
เสือครับนะ
กันเล่นกัน
อันนี้ของจริงนะ โอ้โหนอน
แม่ไปนั่งหลังนะลูก
ใกล้มากไปนั่งหลังไปนั่งหลัง
จะไปได้ไงเดี๋ยวแม่โตแล้วนะ ตัวแม่ใหญ่ๆ
ไปแล้วครับนะฮะอันนี้นั่งอยู่ในรถนะครับ
ตัวโคตรใหญ่เลย
เพราะว่าออกรถไม่ได้ ก็ใกล้ๆเลยนะฮะอย่าง ดูกันอย่างใกล้ๆเลยครับ
อ่ะเห็นไหมหนูก็มาอยู่กับแม่เหมือนเดิม
เกือบ
เออ
จะตะครุบนกแล้ว
เออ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 
เห็นไหม
อุ้ยตัวอ้วนเนาะ อ้วนมากอ่ะ
อย่ามากินคนนะ
อุ้ย
เล่นเล่นกันเล่นกันเล่นเล่นเล่นกันเล่น
อุ้ยอุ้ยน่ารักอะดูดิตัวใหญ่มากเลย
เล่นกันเล่นกันนึกว่าจะวิ่งมาหารถตกใจ
ว้าย อ้วนเนาะ อ้วนตุ๊บเลยอ่ะ
สมบูรณ์มากเลย
เออเขาเลี้ยงดีเนาะ
แล้วเขาให้อะไรกินวะเนี่ย
ก็ให้โครงไก่ กินโครงไก่อยู่แล้วแม่
โอ้โหนะใครที่มึงไม่ได้มาดูก็ต้องมาดูแล้ว
เออก็คุ้มอ่ะคุ้มจะเสียค่า
อืม
เข้าเนาะ
อืม
ได้แบบสัมผัสเขาแบบ เกือบ ดูดิ ริบบิ้นล็อกรถก่อนลูกล็อก
อย่าเคาะลูกอย่าเคาะนะอย่าเคาะนะ
รถอืม
อย่าเคาะลูกอย่าเคาะเดี๋ยวเขานึกว่าเรียกเขามาอีก
โอ้ยดูดิ
ป้าไม่อยากให้มาใกล้เท่าไหร่ เสียวยังอยากมีชีวิตอยู่
โอ้ย ตื่นเต้นเนาะ <laughs> แบบได้เห็นเขาใกล้ๆอ่ะ
นี่เขาเรียกว่าเสือโคร่งลูกเนี่ย เสือลายพาดกร
ตัวใหญ่มากเลยอ่ะ
ซื้อเล่นกัน
แต่เขาก็ไม่มาอยู่ใกล้ๆรถเนาะ
เขาชิลมากเลย
หล่อจังเลยอ่ะวันนี้วันนี้
ชิลมากเลยยาไปเรียกมาทำไมล่ะ
ไทเกอร์
อยู่ของเขาดีๆไม่ต้องเรียกมาหรอกเนี่ย
นี่สิลูกไทเกอร์
ไทเกอร์
เออ ไทเกอร์มาหาน้องเร็ว
เนี่ยนอนในอ่างด้วย
อยู่สบายใจเลยเนาะ
อืม
ไม่อยู่อย่างเงี้ยสบาย
เขาไม่ได้โดนขังไง
เออ แล้วก็แบบมีคนหาให้กินอ่ะ นี่
ย่าเลยอ่ะย่า
ดูเขาเขาดิเขาเขาสวยมากเลยเนี่ยตัวเนี้ยกวาง เขาเป็นม้วนๆสวย
อือหือ อือหือ
กวางกวางกวางกวา เฮ้ยตกใจเลยตัวเอง
พวกนี้กินแรง เสือกินไม่ค่อยมีเพราะมันอยู่ป่า เห็นไหม
อันนี้เขาอยู่กันเยอะเนี่ย
แต่เป็นฝูงไง เยอะมาก
นั่นน่ะทะเลาะกันกูกูกู ทะเลาะกัน
แบ่งแยกพวกไง แก๊งใครแก๊งมัน
ไล่กันไล่กัน
หมีควาย
โอ๊ยไม่เปิดแอร์เนี่ย
หมีควายลูกหมีควาย
ไม่
เดี๋ยวก็ลงแล้ว
หมีควาย
ไม่มีใครอ่ะ
โอ้ท่านอนเหลือกินเหลือใช้
หม
ทางนี้มั่ง
ี แบล
หมีควายครับพี่น้องตัวใหญ่มาก
หมี คานาดา ไม่กลัวกิ้งตกมา
ห้ามลงจากรถเด็ดขาด
นะ
ลงอ่าง
สบายอกสบายใจ
กำลังลงอ่างกินน้ำอยู่เล่นน้ำ
กินไม่ได้นะ
เป็นป่าเลยครับ
ที่เวทแล้วก็ที่ใจ
นี่ป่า ต้นไผ่เยอะมาก
หน่อไม้
นี่หน่อไม้ป่า
ไม่มีงูเหรอ มันทำแบบนี้ด้วยนะ
อันนี้ควายป่าแอฟริกาเออ
ป๊าป๊าทำแบบนี้ด้วยนะ ดูนี่นะ
ใช่ลูก เขียวเอื้อง
ไม่เคี้ยวอะไรของมันนะ
ทำปากจู ก็เขียวเอื้องไงย่อยอาหารไง
เดี๋ยว
อืม
มันชอบคุกที่ดินนะ
ไปแล้ว เร็วกลับบ้านเหรอ
ปิดใช่ไหม
ฟ้าก็ปิด
โดดในน้ำเลยนะ
ต้องมาวันพฤหัสถึงจะเปิด เสียดาย น่าจะให้เข้าซะหน่อยเนาะ